การครั้งหนึ่งในป่าลึกมีฮิปโปน้อยตัวหนึ่งชื่อ หมูเด้ง แม้จะเป็นฮิปโปแต่หมูเด้งมีขนาดเล็กกว่าฮิปโปตัวอื่นๆทำให้เขาโดนล้ออยู่เสมอว่าไม่เหมือนฮิปโปจริงๆแต่หมูเด้งไม่ยอมแพ้ด้วยความร่าเริงและความขยันหมูเด้งกระโดดโลดเต้นไปทั่วราวกับลูกบอลกลมๆที่ไม่เคยหยุดนิ่ง วันหนึ่งหมูเด้งเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำและได้พบกับเพื่อนใหม่นั่นคือ จิ๊บนกตัวน้อยแสนซนจิ๊บชอบความสนุกสนานของหมูเด้งและทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันจิ๊บบอกหมูเด้งว่าการตัวเล็กไม่ใช่เรื่องแย่เลยเพราะพวกเขาสามารถไปผจญภัยในที่แคบๆที่ฮิปโปตัวใหญ่ทำไม่ได้หมูเด้งตื่นเต้นและเริ่มออกสำรวจป่ากับจิ๊บทุกวัน ระหว่างการสำรวจพวกเขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆมากมายทั้งสองตื่นเต้นกับการผจญภัยใหม่ๆแต่หมูเด้งก็เริ่มสงสัยว่าในป่าลึกนี้ยังมีอะไรที่เขายังไม่เคยเห็นและเขาตั้งใจจะค้นหามันให้ได้ ถ้ารักน้องหมูเด้งช่วยกันกดไลค์และติดตามสำหรับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะว่าน้องหมูเด้งจะเจออะไรในถ้ำลับกลางป่า เช้าวันต่อมาหมูเด้งและจิ๊บตัดสินใจออกเดินทางไปยังถ้ำเรืองแสงซึ่งเล่าขานกันมาว่าเต็มไปด้วยคริสตัลวิเศษที่เปล่งแสงระยิบระยับระหว่างทางพวกเขาเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งป่าไม้หนาทึบและแม่น้ำลึกแต่ด้วยความช่วยเหลือของจิ๊บหมูเด้งก็สามารถผ่านอุปสรรคไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงถ้ำเรืองแสงพวกเขาพบกับแสงระยิบระยับจากคริสตัลจริงๆแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็พบกับยักษ์ย้ายเจ้าถ้ำที่ดูน่ากลัวแต่แท้จริงแล้วยักษ์ใจดีเขาชื่นชมในความกล้าหาญของหมูเด้งและจิ๊บที่กล้าผจญภัยมาถึงที่นี่ ยักษ์ย้ายเจ้าถ้ำมอบคริสตัลแห่งความกล้าหาญให้หมูเด้งพร้อมกล่าวว่าขนาดตัวไม่สำคัญเท่ากับหัวใจที่กล้าหลังจากนั้นหมูเด้งเดินออกจากถ้ำพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมเผชิญกับการผจญภัยใหม่ๆที่รออยู่เสมอ ถ้ารักหมูเด้งช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อรอฟังเรื่องราวของหมูเด้งตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะ หลังจากหลายวันของการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นหมูเด้งและจิ๊บพบว่าในป่าลึกมีสิ่งที่แปลกใหม่อยู่เสมอวันหนึ่งขณะเดินผ่านทุ่งหญ้าสีทองที่โอบล้อมด้วยดอกไม้หลากสีหมูเด้งสะดุดกับกล่องไม้เล็กๆที่ถูกซ่อนไว้ใต้พุ่มไม้เขียวขจี เมื่อเปิดกล่องออกพวกเขาพบแผนที่โบราณที่มีสัญลักษณ์และคำแปลกๆบนกระดาษเก่าแก่ที่ถูกพับอย่างระมัดระวังแผนที่นั้นดูเหมือนจะบอกทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนมันถูกวาดอย่างละเอียดด้วยเส้นสายที่น่าสนใจและมีภาพวาดที่ลึกลับ หมูเด้งและจิ๊บตื่นเต้นอย่างมากและตัดสินใจติดตามแผนที่นั้นอย่างเต็มที่ระหว่างทางพวกเขาพบกับสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวและสีสันที่สดใสพวกเขาเริ่มสงสัยว่าแผนที่นี้จะนำพาพวกเขาไปสู่ความลับหรือการผจญภัยใหม่ๆอะไรบ้างแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับมันด้วยความกล้าหาญและมิตรภาพที่แน่นแฟ้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอพบกับการผจญภัยของหมูเด้งในวันถัดไปนะ หลังจากเดินทางผ่านป่าใหญ่หมูเด้งและจิ๊บมาถึงทุ่งหญ้าสีรุ้งที่มีดอกไม้หลากสีบานสะพรั่งทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงคำรามอ่อนโยนดังมาจากฟากฟ้าพวกเขาเงยหน้าขึ้นและพบกับมังกรสายรุ้งสัตว์ในตำนานที่เชื่อว่าหายสาบสูญไปนาน มังกรสายรุ้งไม่ได้ดูดุร้ายแต่กลับมีท่าทีอ่อนโยนมันเล่าให้หมูเด้งและจิ๊บฟังว่ามันเคยเป็นผู้พิทักษ์ทุ่งหญ้าแห่งนี้แต่หลังจากสัตว์ในป่าเริ่มแย่งชิงทรัพยากรทุ่งหญ้าก็ค่อยๆเสื่อมสลาย หมูเด้งและจิ๊บรับปากที่จะช่วยมังกรฟื้นฟูทุ่งหญ้าให้กลับมาสวยงามอีกครั้งพวกเขารวมพลังกับสัตว์ในป่าทำงานร่วมกันปลูกดอกไม้และทำความสะอาดพื้นที่จนทุ่งหญ้ากลับมามีชีวิตชีวามังกรสายรุ้งรู้สึกซาบซึ้งและบอกว่าสิ่งที่งดงามที่สุดไม่ใช่สมบัติหรือเวทมนต์ แต่คือความสามัคคีของทุกคน จากนั้นหมูเด้งและจิ๊บก็กลายเป็นฮีโร่ที่สัตว์ทั้งป่าชื่นชมเพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความเอื้อเฟื้อ ช่วยกันกดไลค์และติดตามเป็นกำลังใจหมูเด้งด้วยนะ